อันนี้ก็อะไรยก high high ใหม่สูงกว่า high เก่า high ใหม่สูงกว่า high เก่า high ใหม่สูงกว่า high ใหม่สูงกว่ายอดหรือหัวมันสูงขึ้นดังนั้นทรงกราฟทุกครั้งนะครับที่อยากจะสรุปให้เห็นคืออะไรรู้ไหมกราฟที่ทำขึ้นทุกกราฟของหุ้นทุกตัว จะอยู่ในรูปคำว่ายก low ยก high หรือเตรียมขา N รูปแบบเดียวเท่านั้น ถึงจะมีการจุดพลุไปแค่ไหนก็แล้วแต่สุดท้ายนะครับมันก็ต้องย่อลงมาแล้วก็เตรียมอะไรยิงขา N แท่งต่อไปดังนั้นกำลังจะบอกว่า ยก low ยก high ก็คือการเตรียมขา N หรือยิงขา N หรือว่าลงมาเพื่อเคลียร์คน แล้วก็ยิงขึ้นไปใหม่ ดังนั้นการเตรียมขา N หรือยก low ยก high นั้นมันก็คืออะไรไหมเป็น pattern หนึ่งของหุ้นขาขึ้นที่สำคัญ โชคใช้คำนี้เลยดีกว่า หุ้นขาขึ้นทุกตัว จะต้องยก low ยก high นี่คือรูปแบบหนึ่งนะยก low ยก high ก็คือการเตรียมขา N เข้าใจยัง ดังนั้นนะครับการมองหาหุ้นขาขึ้นการยก low ยก high เป็นตัวยืนยันหุ้นทิศทางหุ้นแนวโน้มขาขึ้นชัดเจนยิ่งขึ้น หุ้นขาขึ้นแต่ detail หุ้นขาขึ้นเราก็ต้องมองอีกว่ามันจะขึ้นจริงแค่ไหนถึงตอนเวลาเราเรียนในหัวข้อคำว่า volume bid offer มันจะเอามาประกอบในหุ้นขาขึ้นให้เราเห็นกันว่าเขาทำขึ้นจริงหรือยังไม่ขึ้นหรือกำลังบีบราคาหรือเคลียร์คนให้ปล่อยของก่อนเมื่อปล่อยของหมดจากตลาดในหุ้นตัวนี้แล้วเขาจึงทำขึ้น ไอ้เทคนิคนี้เราก็ต้องมาสอนกันละเอียดตอนนี้มองให้ได้ก่อนว่าการมองหุ้นขาขึ้นมองประกอบด้วยปัจจัยอะไรบ้างคือยก low ยก high เข้าใจยัง เราสรุปกันมาทั้งวันเลยก็คืออะไรรู้ไหมครับทำไมต้องเล่นหุ้นขาขึ้นเพราะมันเป็นจุด ลงทุนต่ำที่สุดกำไรมากที่สุดความเสี่ยงน้อยที่สุดดังนั้นเจ้าจึงอาศัยความคุ้มค่าในข้อนี้เอามาทำก็คืออาศัยโซนล่างโดยการโซนล่างในการวัฏจักรอะไรวัฏจักรเจ้าคือเก็บและทำ เห็นไหมครับก็เนี่ย sideway ไหม เห็นไหม sideway แล้วก็ยิงเขียวใหญ่ยก low ยก high ไปเรื่อยๆเห็นไหมครับนี่ก็แปลว่าทำขึ้นไปเรื่อยๆจากตรงเนี้ยนี่คือกรอบราคาเราเรียกว่า sideway พี่เห็นไหมครับนี่คือ sideway นะ มันอยู่ประมาณใช้คำว่า12บาท50ก็ได้ หรือไม่ก็12บาทก็ได้มันอยู่ในช่องนี้นะครับพี่เห็นไหมครับเนี่ยมันอยู่ในโซน12บาทแล้วยก low ยก high ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเวลาเขาจะทำเป็นไงบ้างมันก็ขึ้นมาที่ประมาณ27บาทเห็นไหม12บาทขึ้นมา27ถ้า12คูณ2คูณ 100% ก็24มันขึ้นมาประมาณ120กว่าเปอร์เซ็นต์ 120 130% เห็นไหมครับเนี่ยกำลังจะบอกว่าเนี่ย พี่ครับฟังไว้ก่อนนะอยากอย่างเงี้ยยังไม่เท่าไหร่เพราะบางครั้งสุดท้ายนะโชคจะสอนพี่ในเรื่องอะไรรู้ไหมครับการวางกรอบราคาหรือ sideway มันก็คือแนวเก็บของเจ้าถ้าเราเรียนลึกไปในคอร์สหลังๆเลยนะครั้งหลังๆเลยนะครับเราจะดู bid offer มาประกอบเลยว่า sideway คือการกำหนดเจ้าเป็นคนวางราคาให้เราเล่นแค่ไหน นึกออกใช่ไหมครับแล้วดู volume กับมันด้วยหุ้นมันอยู่ใน sideway แท้ๆคนไม่ค่อยนิยมเล่นแต่มันยังมี buy volume เข้ามาขอซื้อเยอะๆ แปลว่าเขาจะเตรียมทำทุกอย่างชัดเจน ดังนั้นนะครับสัญญาณในการเตรียมทำตรงนี้โชคก็จะสอนเห็นเลยว่า แรงซื้อเป็นยังไงบ้างอะไรเป็นสัญญาณที่ทำให้ยิงเขียวใหญ่หลายคนที่เรียนกับโชคได้กินเขียวใหญ่เต็มแท่งหลายคนมากเลยนะครับดังนั้นเขาหาสัญญาณก่อนอะไรรู้ไหมครับเตรียมทำเวลาเตรียมทำได้นะครับเวลากินแท่งเขียวใหญ่ไปปุ๊บคืออะไรรู้ไหมกินได้เต็มแท่งเขียวใหญ่ แต่คนส่วนใหญ่นะครับโดยปกตินะครับต้องรอให้ยิงก่อนแล้วก็ย่อแล้วก็เตรียมเข้าเราเลยเสียโอกาสแท่งเขียวใหญ่ทั้งแท่งไปด้วยเข้าใจยังดังนั้นโชคสอนตั้งแต่เตรียมยิงคือเตรียมเข้าซื้อยังไงให้ได้ก่อนที่จะยิงเขียวใหญ่แล้วเมื่อยิงเขียวใหญ่เราก็รู้จะว่าเขาจะทำต่อแล้วหรือยัง หุ้นทุกตัวนอกจากว่า ปั่นจี๊ดๆเลยนะยิงปั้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 งอันนี้ยิงไล่ราคาแล้วก็แขวนไว้เลย อันนี้เรียกว่ายิงราคา แต่มันจะมียิงของมันในรูปแบบของหุ้นที่โชคจะสอนในเรื่องของกราฟแต่ตอนนี้โชคให้เห็นก่อนว่าเล่นหุ้นขาขึ้นเล่นหุ้นขาขึ้นประกอบด้วยปัจจัยอะไรบ้างเราต้องมองด้วยปัจจัยอะไรบ้างที่จะรู้ว่าเป็นหุ้นขาขึ้นหุ้นขาขึ้นมีทรงขาขึ้นมันยังไงขึ้นฟันปลาหรือยกโลยกไฮหรือเตรียมขาเอ็นหุ้นขาขึ้นมีแค่รูปแบบนี้เท่านั้น ถึงจะซึมขึ้นมันก็มีฟันปลาเล็กๆเข้าใจข้อนี้ไหม ดังนั้นทุกปัจจัยโชคจะต้องสอนละเอียดแต่ใน3ครั้งเนี้ยที่ผ่านมานี่คือครั้งที่3โชคพยายามขยี้ให้พี่เห็นกันว่าการเล่นหุ้นขาขึ้นมีประโยชน์อันใดบ้าง 1. แก้ดอยสร้างโอกาสที่จะได้ลงทุนน้อยด้วย โอกาสได้สูงกำไรได้มากเพียงแต่ว่า รอกับมันเป็นไหมใจเย็นพอไหม เล่นเพื่อรวยไม่ใช่เล่นเพื่อสนุกต่างกันนะ ดังนั้นสิ่งที่โชคสอนโชคไม่ได้สอนให้พี่เข้าหุ้นแล้วรอนานโชคสอนให้พี่เข้าหุ้นเพื่อในจุดที่ได้เปรียบและได้กำไรจริงๆเสี่ยงน้อยๆกำไรมากๆโชคก็ใช้วิธีนี้ไม่งั้นโชคขึ้นมายืนจุดนี้หรอกไม่นั้นโชคไม่มีอะไรทุกอย่างเหมือนทุกวันนี้หรอกนะโชคแค่ต้องการจะบอกพี่ว่าพี่ครับ ถ้าเป็นไปได้ใหม่หรือเก่าก็ต้องไปตามดู24คลิปในครั้ง ในคอร์สที่แล้วที่โชคสอนอย่างละเอียดแล้วตามดูทุกไลฟ์สดและทุกไลฟ์สดของโชคในใต้คอมเมนต์พี่ต้องสรุปด้วยว่าวันนี้โชคสอนเรื่องอะไรและสรุปอะไรได้บ้างโชคจะมานั่งตรวจคำถามตรวจคำตอบทุกคน ข้อนี้สำคัญมาก วันนี้มีคำถาม ทุกคนที่ดูไลฟ์สดในวันนี้ต้องถามต้องตอบคำถามโชคคำถามข้อที่1คำถามข้อที่1 โซนราคาและวัฏจักรเจ้า ในมุมมองพี่นะครับมีคุณค่าอะไรบ้าง ยากนิดหนึ่งนะโชคตั้งคำถามไปเปิดนะเพราะมันเอาความคิดพี่ล้วนๆโซนราคาวัฏจักรเจ้า มีคุณค่าอะไรบ้างที่จะให้ประโยชน์แก่พี่ ไม่ได้แก่เจ้าแล้วนะ แล้วข้อที่สอง สรุปเนื้อหาในวันนี้ที่โชคสอนทั้งหมด จับใจความอะไรได้บ้างสรุปออกมาโชคขอแค่2ข้อนี้เองสรุปมาด้วยนะครับแล้วโชคจะมาตรวจคำตอบของทุกคน พี่ครับ ฟังไว้ใหม่นะ โชคขอโทษก่อน โชคเป็นเด็กตรง การสอนมันอาจจะต้องก้าวร้าวหรือต้องสะกดอารมณ์ของคนบ้างดังนั้นนะครับโชคอยากให้พี่มองโชคให้ได้ว่าให้ลึกไปถึงที่ตัวโชคโชคเต็มที่อยากให้พี่เข้าใจและรู้ลำดับการเรียนวิธีในความทำความเข้าใจที่ละเอียดที่โชคได้วางไว้ อย่าเข้ามาเรียนด้วยความโลภและความอยากรู้ จงเข้ามาด้วยการตกผลึกและแตกฉานในสิ่งที่รู้มันจะทำให้พี่เก่งจริงโชคต้องการให้พี่เก่งกว่าโชค โชคไม่ใช่หลอกสอนให้พี่ดูกระจอกกว่าโชคและโชคแค่ได้เงินจบไม่พี่ทุกคนที่มาเรียนกับโชคต้องเก่งกว่าโชคให้ได้เพราะสุดท้ายทุกวันนี้โชคเลิกพัฒนาแล้ว เพราะตาโชคเฝ้าหุ้นมาจนความดันในตาสูงทำให้เลือด เส้นเลือดดำในตานะครับไปเบียดจอประสาทตาทำให้ดวงตาข้างขวาโชคพร่ากับการเล่นหุ้นในการเฝ้าจอกว่าจะหาประสบการณ์ได้ขนาดนี้ คุ้มค่าไหมคุ้มค่าแม่มีความสุขทุกอย่างบริวารรอบข้างทุกอย่างมีความสุขมันคุ้มค่าแต่โชคต้องแลกมาด้วยตาหนึ่งข้างในการเฝ้าจอ คุ้มค่าไหมล่ะ แต่ด้วยความที่เห็นทุกคนมีความสุขโชคเลยหลอกตัวเองว่าคุ้มค่า แต่แท้จริงแล้วโชคต้องสูญเสียหรือแลกกับมันมาอย่างเงี้ยคุ้มหรือไม่ สำหรับโชคโชคบอกเลยว่า ต่อให้รวยมากกว่านี้เป็นอีกหลายร้อยล้านกูก็ไม่คุ้ม เข้าใจเหตุผลไหม ดังนั้นโชคถึงได้บอกแล้วไงว่าหลักสูตรโชคแค่2เดือนโชคพยายามสอนให้ได้เหมือนพี่เรียนหุ้นมาแล้ว2ปี โชคเอาประสบการณ์ทุกด้านเอามุมมองทุกอย่างมาใส่ให้โดยไม่กักไม่ปกปิดไม่อะไรเลยดังนั้นเพื่ออยากให้พี่ทุกคนเก่งกว่าโชคทุกวันนี้โชคเลิกเฝ้าหน้าจอและรู้อย่างว่าไลน์แต่ละคนที่ส่งมาถามตอบโชคตอบช้าบ้างอะไรบ้างตาโชค หมอห้ามในการเล่นมือถือหรือเฝ้าจอเห็นไหมโชคก็ถึงจุดอะไรแล้วเหมือนกัน จุดที่ต้องใช้หูเล่นหุ้นก็ฟังจากทีมงานวิเคราะห์ หรือต่างๆเพราะโชคมานั่งเฝ้าจอหรือตอบคำถามทุกคำถามที่ตอบนั้นน่ะคือโชคเองนะในตอบคำถามไลน์หรือว่าในเพจในอะไรก็แล้วแต่ โชคเป็นคนตอบคนเดียวนะบอกไว้ก่อน ทีมงานอาจจะช่วยแค่รับเรื่องหรือรับอะไรต่างๆแต่ถ้าในเรื่องตอบนะครับโชคคนเดียวเลยดังนั้นนะครับถึงได้บอกไงว่าโชคเอา แรงกายและแรงใจที่เสียสละให้ตรงนี้ทุ่มเทกับการสอนให้พี่มากดังนั้นจงรับมันด้วยความมีคุณค่าแล้วเอามันไปพัฒนาตัวเองให้เก่งยิ่งขึ้นกว่าโชคและรวยกว่าโชคยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับพี่โชคดีมีความสุขครับพี่ขอบคุณครับผม